สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมช่องพ่อน้องอิมอิม Channel นะครับ วันนี้เก็บอีกแล้วครับผม น้ำดอกไม้สีทอง ลูกใหญ่ๆ สวยๆครับ
ถ่ายลงเฟซ
ร่วมด้วยช่วยกันครับผม วันนี้มีพนักงานกิตติมศักดิ์ครับผม เพื่อนเสมครับ เพื่อนเสม ลูกโตๆ สวยๆครับ
เอาเข้าไปเขาเด้อ ลงเฟซลงไลน์เขา
พอเก็บมาแล้วเราก็ทำการแกะถุงนะครับ ครับ ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวมันนี่ค่าจะจับมันเนี่ย สวยไม่ต้อง
วันนี้เก็บ 170 ลังครับผม คอยดูว่าเราแกะถุงมาแล้วจะได้เท่าไหร่
มะม่วงไง ครับ จังเลยว่าเสียหนัง
ได้ไปดีมันไม่มีบอก แหม ได้ไปดีมันจะบอก
ห้องเออมันห้องยายลีเฮ็ดตั้งแต่ห้องยายลีก็เอา
ไอ้น้องหลานใช่ไหม
จากมือว่าห้องยายลีมันก็
แกะถุงหัวดำจนหัวงอกแล้วครับผมตอนนี้
หัวดำจนหัวงอกนะ มีแต่อาชีพนี้ก็ต้องหัวงอกหัวดำแม่
สวยๆครับ
มาเด้อตาจากเลยมาจากกับไอ้มา
สวยๆครับ สดๆจากสวนน้องอิมอิมครับผม
ป่าเลี้ยงทุกอย่างในร่องน้ำอะ
ยังเหลือในสวนอีกครับ ค่อยๆทยอยออกมา
อันนี้แต่เขาล้อของ
ครับผม
โมดิ้ง